สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉัน รัตนาเพชรรักษ์และคุณเสมอใจวงประเสริฐในนามตัวแทนพี่เลี้ยงจากส่วนกรรมวิธีและคืนภาษี สังกัดสำนักงานสรรพากรพื้นที่สมุทรสงคราม จะนำความรู้ในเรื่องขั้นตอนการคืนภาษีได้บุคคลธรรมดา กรณียื่นแบบทางอินเทอร์เน็ต มาถ่ายทอดให้รับฟังกันนะคะ ก็จะเริ่มจากผู้เสียภาษียื่นแบบพดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ประสงค์ขอคืนภาษี โดยสำนักบริหารการเสียภาษีทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าบอ จะส่งข้อมูลแบบไปที่สำนักเทคโนโลยีสารสนเทศหรือททโดยการประมวลผลจะแยกเป็นสองกรณีคือ หนึ่ง กรณีแบบไม่ติดเกณฑ์ไม่ติดเงื่อนไข ซึ่งเป็นแบบที่คืนก่อนตรวจ จะทำการส่งตรวจหนี้ภาษีอากรค้าง หากไม่มีหนี้ภาษีอากรค้าง ก็จะส่งข้อมูลไปที่ธนาคาร เพื่อตรวจสอบข้อมูลพร้อมเพย์ โดยธนาคารจะเข้าบัญชี ที่ผู้เสียภาษีได้เปิดบริการพร้อมเพย์ ซึ่งผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หากไม่พบข้อมูล จะส่งหนังสือแจ้งคืนภาษีได้บุคคลธรรมดา คยี่สิบเอ็ด ให้ผู้เสียภาษีหรือผู้ขอคืนนำไปเข้าบัญชีธนาคาร จะมีทั้งธนาคารกรุงไทย หรือว่าธกสก็แล้วแต่กรณีนะคะ
กรณีแบบติดเกณฑ์ ติดเงื่อนไข หรือตรวจพบหนี้ภาษีอากรค้าง ซึ่งเป็นแบบที่ต้องดำเนินการตรวจวิเคราะห์ข้อมูลก่อนทำการคืนเงินภาษี โดยสำนักเทคโนโลยีสารสนเทศ จะส่งข้อมูลให้สำนักงานสรรพากรภาค พิมพ์ทะเบียนหนังสือและส่งข้อมูลแบบ ให้สำนักงานสรรพากรพื้นที่ เมื่อสำนักงานสรรพากรพื้นที่ได้รับข้อมูล จะทำการบันทึกรับแบบบนระบบ และจ่ายงานให้เจ้าหน้าที่งานคืนภาษีทำการวิเคราะห์ข้อมูล ในการวิเคราะห์ข้อมูล เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลแบบกับข้อมูลบนระบบ ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลภาษีหักหน้าที่จ่าย ข้อมูลสนับสนุน ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่ประกอบด้วย เงินได้และค่าลดหย่อนต่างๆของผู้เสียภาษี หากถูกต้องจะทำการตรวจหนี้ภาษีอากรค้าง หากมีหนี้ภาษีอากรค้าง จะทำการหักกลบลบหนี้ หากยังมีภาษีเหลือคืน จะดำเนินการคืนภาษีที่เหลืออยู่ หากตรวจสอบข้อมูลแบบกับข้อมูลบนระบบแล้วไม่ถูกต้อง หรือยังขาดความชัดเจนในการวิเคราะห์ข้อมูล เจ้าหน้าที่จะทำการขอเอกสารที่เกี่ยวข้อง หรือจะเชิญพบผู้เสียภาษี เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติม หรือจะส่งข้อมูลให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง เมื่อได้ข้อมูลหรือข้อเท็จจริง แล้วพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องตรงกับแบบแสดงรายการ เจ้าหน้าที่จะทำการแก้ไขข้อมูล คสามสิบเก้าจุดหนึ่ง เมื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องแล้ว หากมีภาษีที่จะได้รับคืน จะดำเนินการคืนภาษีตามขั้นตอนที่ได้กล่าวมาแล้ว
ในการรับเงินคืนภาษี หากผู้เสียภาษีไม่ได้เปิดพร้อมเพย์ไว้กับธนาคาร ซึ่งจะได้รับ เป็นหนังสือแจ้งคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คยี่สิบเอ็ด และปรากฏว่าหนังสือแจ้งคืน คยี่สิบเอ็ด ส่งไม่ถึงผู้รับ หรือไม่ได้นำไปขึ้นเงินในกำหนดเวลา หก เดือน ผู้เสียภาษีก็สามารถยื่นคำร้อง คสามสิบเก้า เพื่อขอออกหนังสือแจ้งคืนเงินภาษีอากรฉบับใหม่ได้ โดยยื่นได้ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่หรือยื่นคำร้องผ่านเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะคะ
ในการคืนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ หากผู้เสียภาษีต้องการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าบัญชีธนาคารใด สามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์กรมสรรพากร ในหัวข้อสอบถามการคืนภาษี โดยใช้ User Password และเลขหลังบัตรประชาชน เพื่อตรวจสอบธนาคารที่กรมสรรพากรได้นำเงินเข้าบัญชีไว้
สำหรับขั้นตอนในการคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรณียื่นแบบทางอินเทอร์เน็ตก็มีแค่นี้ค่ะ